สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องสร นากอกซิตี้นะคะ วันนี้ เป็นวันฤกษ์งามยามดีพี่น้อง พาพี่น้องมาไหว้พระเนาะวันนี้ ไหว้พระวันมาฆบูชาเนาะเก็บตกวันมาฆบูชาเด้อพี่น้อง สร นากอกเลยพามา ไหว้องค์พระปฐมเจดีย์เนาะมื้อนี้เป็น ฤกษ์งามเหมือนกันทยอยทยอยมา หลังจากโควิดที่ ห่างหายไปเงียบลงไป เป็น อาการที่ดีขึ้นพี่น้อง ก็ผู้คนก็ได้ออกมา ทำบุญเนาะ ทำบุญ เสริมบารมีเสริม โชคลาภเฮานั่นล่ะพี่น้องที่ได้ มาไหว้เนาะก็เป็นบรรยากาศขององค์พระปฐมเจดีย์พระร่วงโรจนฤทธิ์พี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งนำกันบรรยากาศเนาะ วาบ พระร่วงโรจนฤทธิ์นะพี่น้อง พาพี่น้องมาไหว้หลวงพ่อร่วงโรจนฤทธิ์ นครปฐม ทำบุญในวัน มาฆบูชานะ ทำบุญปีเกิดด้วย ปีนี้เป็นปีเกิดปีฉลูของสร นากอกซิตี้นะ ก็จะเป็นพระร่วงโรจนฤทธิ์ มาสังเกตผู้คน ที่เข้ามาว่าทำบุญเนาะ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมื้อ
ท่านผู้ใจบุญ
เมื่อวานนี้เป็นมื้อวันมาฆบูชาเนาะมื้อนี้ก็จะเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดอีก มื้อหนึ่ง
ซื้อรถ ออกจากห้าง นะคิดว่าจะไปเปลี่ยน
ประมาณ9 โมงกว่าๆเองได้นี่
แต่ท่านมีที่
สาธยานุศิษย์ที่ นับถือ เพิ่นก็มาไหว้
วันข้างหน้า ที่ดินของท่านน่ะซื้อที่ซื้อเอาไว้เป็นบารมีกับทุกท่าน ก็ขอบารมีหลวงพ่อรุ่งโรจน์ฤทธิ์
แล้วก็ธูปเทียน
ประทานพรนะผู้ที่ กำลังเขียนชื่อเขียนนาม ถวายนะซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อทุกท่านทุกคน
ว่างหรือเปล่า
ประสบความสำเร็จ ขอให้สมหวังสมปรารถนา
โอเค ได้ละ
เวลานี้ยังไม่ได้ซื้อที่
เราก็จะไปไหว้กันนะคะ
หลวงพ่อได้ก็ได้โปรดประทานพร หนึ่งขอให้ครอบครัวมีความสุข
ปีสะเดาะเคราะห์แก้ชง แก้ปีชงนะพี่น้อง ปีจอ ปีมะแม ปีมะโรง ปีฉลู4 ปีที่เป็นปีชง
ที่ดิน
ของปี64นะ
สมปรารถนาแน่นอน
โอเค
ก็ขอเชิญทุกท่านนะลูกหลาน
ปีแก้ชงนะ
โอกาส
สะเดาะเคราะห์ปีชงปีนี้
ซื้อที่ดิน ขอให้ร่ำรวยสำหรับท่าน
ไป เดินเดินเดินต่อแล้ว
ต้นอะไรก็ไม่รู้ หมากอะไรก็ไม่รู้พี่น้อง มะตูม น่าจะเป็นมะตูมเนาะ โอเค มะตูม ก็จะเป็นหุ่นรูปปั้นคนจีนเป็นจีน ไม่ใช่เทพเจ้าจีน ธาตุและพระพุทธปฏิมากรนะ โอเค นี่ก็จะเป็นองค์พระปฐม องค์ใหญ่ เดินขึ้นข้างบนกัน ขึ้นบันได ชั้นที่หนึ่ง โอ้มีคนเดินเยอะเหมือนกันนะ นู่นนะ วนทางนี้โอเค ก็จะวนเดินวนองค์พระปฐม นี่ก็จะเป็นการ ห่มผ้าห่มผ้า องค์พระปฐมเนาะ ผ้ามันสวยจัง
เดินมากถ้าเขาไม่กินเลยนะเป็นลม
รอบเลยนะ
นี่ก็จะเป็นห้องเรียนของพระของสามเณร เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และก็เป็น สถานที่โบราณนะเห็นไหม คือ พระพุทธรูปโบราณ โบราณจริงๆนะองค์นี้ รอบที่สามจะครบแล้วเพื่อนๆจะครบแล้วพี่น้อง รอบที่สาม ต้องวน องค์เจดีย์นี่สามรอบเนาะ ตาม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราต้อง เดินให้รอบถึงสาม จะครบรอบที่สามแล้ว ก็ครบแล้วสามรอบ วนสามรอบครบแล้วนะคะ เราก็จะลงข้างล่าง ชบชบ โอเค ถึงข้างล่างแล้ว ครบ3รอบพอดีแล้ว นมัสการพระนอนนะคะ นี่เขาขึ้นไปกราบเลยก็ได้ไม่เป็นไรจ้ะนี่ขึ้นไปข้างบนนี่นะ นี่พระพุทธรูปพระนอนองค์ใหญ่นะคะ นมัสการหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่ ขอพรเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัว นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ทำบุญตรงนี้ พระนอนอันนี้องค์จำลองแต่องค์ใหญ่อยู่ข้างบน นี่คือองค์ใหญ่ มองขึ้นไปในประตูก็เห็นเศียรท่านเลย ไปเราจะพาขึ้นไปข้างบน พระระเบียง โอเค สวยงามมากๆเลยพระนอนใหญ่ อยู่ในโบสถ์ สีสดมากเลย นี่ก็จะเป็นรูป พระบาทเนาะ พระบาทจำลอง แปะทองได้ใช่ไหมแปะทองได้ สีเนาะถ้าจำไม่ผิด ดูโครงหน้า พระนอนองค์ใหญ่งดงามมากๆเลย แก่สร นากอกซิตี้ โอเคนะคะก็พามาไหว้พระนอน องค์ใหญ่ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เศียรของท่าน ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็น่า เลื่อมใสมากๆเลยพระองค์ท่านเนาะ เราจะพาไป อีกที่หนึ่งเนาะไปเรื่อยๆทำบุญวันนี้ มาทำบุญโดยเฉพาะเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้มาทำบุญเอาบุญมาฝากพี่น้องเด้อ รับบุญด้วยกันนะจ๊ะ ก็เป็นผู้คนมากราบไหว้ ทยอย
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ซึ่งสังฆทาน กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้น และขออุทิศบุญนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ญาติสนิทมิตรสหาย ของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
สาธุอสง
ุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติ ระโส ยถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโควินาศ
นี่ก็จะเป็นร้านค้าข้างล่างนะคะเราจะมาหาอะไรทาน อะไรมากินกันเลยก๋วยเตี๋ยวกินเนาะ โอ้ยมีคนละครึ่งด้วยชัยชนะด้วย โอเคนี่ก็จะเป็นร้านค้าอยู่ด้านล่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันหรือกินข้าวกัน
สั่งอะไรอ่ะ
บรรยากาศรวมๆ มาแต่เช้าอันนี้ก็คือข้าวเช้านะคะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูน่ากินมากๆเลย
อันนี้พริกน้ำปลา
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูข้าง มีนะน่าจะมีนะ
พ่อล้วงเลย
ทำไมมันหกเหรอ อ๋อเป็นถ้ำลงไป ท่านผู้ชม นมัสการปิดทองหลวงพ่อลับแล อุ้ยครั้งแรกที่เราลงมานะเนี่ย
ลงไปไหว้หลวงพ่อ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมพระอาจารย์
เข้าไปไหว้พระ
ค่ะ
เนี่ยมีพระสามสี่ที่ให้ไหว้
อ๋อข้างในนี้ ลงได้อีกเหรอคะ
ลงไปได้อีก
โอเค
แต่เขาลงมาไหว้พระกัน
ค่ะ
เขามาไหว้หลวงพ่อตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมหมดนะ
ค่ะ เป็นพระพรหม อ๋อนั่นเป็นพระสังฆจายอ๋อ พระสุดอยู่ตรงนี้เนาะ พระสังฆจายพระพรหมสี่หน้า จ้ะ เป็นถ้ำ มังกร
ลงมาไหว้พระนี้แหละ
ค่ะ
ไหว้หลวงพ่อพันปี
หลวงพ่อพันปีไหว้ตรงนี้เลยนะคะ
เอารองเท้าเข้ามา
ค่ะ
เข้ามากราบได้เลย
ค่ะ
เคยเข้ามาอย่าง
ยังไม่เคยเจ้าค่ะ
ตรงไปใกล้ๆนู่น
ตรงนี้ก็ได้ค่ะเจ้าค่ะ
ไม่เคยก็เลยเข้ามาไหว้จะได้เคย
ค่ะหลวงพ่อพันปีเหรอเจ้าค่ะ
นี่เขาฝังอยู่ในดินพันกว่าปี
อ๋อเจ้าค่ะ โอเค
ใต้เจดีย์
เขา เดินวนไปพอดีเพิ่งจะลงมาดูว่าเอ๊ะตรงนี้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อกันละค่ะ ก็สุดแต่ลงไปที่พระสังกัจจายนี้ใช่ไหมคะก็
สุดแล้ว
อ๋อเจ้าค่ะค่ะ นี่ก็ถึงจุด ที่เราไหว้หลวงพ่อแล้วมั้งเนี่ย งานบวช อ๋อเดินรอบองค์พระปฐมเจดีย์มี งานบวช เสร็จแล้วเราก็มาบรรจบตรงที่ พระร่วงโรจนฤทธิ์ เป็นอันว่า เสร็จพิธีวันนี้แล้วโอเคจ้ะ ผู้คนก็แวะเวียนมาเยอะแยะเลย วันก่อนหวยออกด้วย ลอตเตอรี่ก็จะเพียบเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นไหว้องค์พระปฐมเจดีย์เสร็จ เป็นพิธีเสร็จวันนี้ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ วันนี้ก็ได้มาไหว้หลวงพ่อร่วงโรจนฤทธิ์นะคะขอทุกคนจง มีแต่ความสุข โชคลาภโชคดีมีชัยนะคะเดี๋ยวไปต่อวันไหนเดี๋ยวไปตามไปชมกันอีกค่ะ